สาวขายของงามเลย มีเรือท่องเที่ยวนำ เรือหาป่าก็มี วันนี้เราก็จะได้กลับรถครับผม รถเขาอยู่ผม ร้านขายของกินตำมะฮุ่งก็มีข้างหน้านี่ครับ นี่มาทุกอย่างตำปูตำปลา หาคนมาอุดหนุนซอยเนาะ
จ้ามาได้จ้ามา
ร้านข้างหน้าเนาะหน้าวัดธาตุเนาะ
จ้า
ครับผม
จ้า ย่ามมื้อเช้านะอาหารเพียบเลย
ครับผมครับผม
ตำป่าขนมจีน
สวัสดีครับ
จ้า
ขออนุญาตถ่ายเด้อ มาโฆษณาวัดพระธาตุ หมากไม้ปั้นก็มีเด้อทางพี่ ผู้สาวขายความงามเลย <laughs> โอ้ย ความงามด้วยหลานนี่เด้อมาซื้อเด้อเนี่ยข้างหน้าเลยครับผม ร้านนี้มันปิดก่อนเนาะที่โฆษณาให้ ปิดก่อน ขายดีป่ะครับช่วงนี้ครับ
จ้าได้เรื่อยๆอยู่
ฮะ เรื่อยๆอยู่เนาะ
จ้า
พอได้อยู่เนาะ
จ้าพอได้อยู่
มีขายอย่างในตำกล้วยตำอย่างนี้แหละเนาะ
จ้าตำกล้วยตำ
ปิ้งไก่
จ้า
โอ
ปลาเผาลาบก้อย
้ ครับผมไม่ได้ไม่ข้าวครับน่ารัก <laughs>
ถ้ามาเที่ยวหา
มาเที่ยวท่าเดแวข้างหน้านะครับร้าน3ร้าน4ร้านเนี่ยติดต่อกันเนี่ยฮะ ปิ้งไก่ก็มี ปิ้งปลาเผาก็มีดิ บ่หรือโตบางใหญ่โตเท่าไหร่ครับผมเนี่ย
100 กว่าบาทจ้า
โอ้เดี๋ยว100 กว่าบาทนึง มาซอยกันพี่น้องไทยซอยไทย
มีลาบขมต้มแซ่บพร้อม
กันครับผม อันนี้เส้นริมน้ำโขงครับ เส้นประตูโขง ลงไปข้างล่างมีร้านของชำร่วยเยอะแยะ ของฝากแมทก็มี ร้านกรอบรูปร้านท่านร้านนี่ครับผม เวลางานพระธาตุพนมงานนมัสการครับผม ขึ้น8 ค่ำเดือน 3นี่คนมาสิทธิ์ขึ้นมาจากประเทศลาวครับผมพี่น้องฟังลาวก็มาท่องเที่ยวกัน ซื้อของฝากของตอนครับผมคนเต็มเลยสองข้างทางนี่ครับ มันจะเป็นบ้านแบบทรงเก่าครับผม ทรงโบราณสมัยตะกี้ สวัสดีครับ เชิญแซฟครับผม <laughs> เลยกินครับใหญ่ไม่ได้เนาะ โอ้นี่เฮือนโบราณนี่เขาเรียกว่าทรงอย่างเนาะนี่ คักขนาดเลย นี่ครับ เป็นทรงแบบ เยอะคือแบบสมัยฝรั่งเศสยึดแรกๆบ่ หมูยอ ดาวทองเนี่ยก็มี สวัสดีครับ โฆษณาโปรโมทร้าน
จ้าร้านตุ๊กตากะละแม
ครับผมเอาร้านตุ๊กตากะละแม่เด้อพี่น้องเด้อทางพี่เด้อมีเด้อ ของฝากจากพระธาตุพนม ได้บุญด้วยได้อิ่มด้วย อิ่มบุญอิ่มกุศล <laughs> สวัสดีครับ เหล่าอุเหล่าโทก็มีครับผม ถังละ100ของฝากกะละแมเลิศรสเจ้าพ่อละ เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาโฆษณาโปรโมทวัดพระธาตุพนมครับ
จ้าเชิญเลย
ของฝากกะละแม
กะละแมมีหมูยอกะละแม
ครับผมสวัสดีครับแม่
ดีค่ะ
อันนี้ร้านอะไรครับผม
อมรเลิศค่ะ
อมรเลิศนะครับ ของฝากกะละแมหมูยอ โอ้เป็นตาแซ่บเนาะครับ หามาซื้อซอยกันครับพี่น้องชาวไทย ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากเพราะว่า ช่วงนั้นคนลาวก็ข้ามมาเนาะ
จ้าช่วงนี้เขาปิด
ก็เลยมี ช่วงนี้ก็เลยปิดครับผม
โควิดไง
ติดโควิดก็เลยปิดไป สำนักงานก็เลยปิด เฮาสิมาเบิ้งไอ้แม่น้ำนะครับผม ครับผมครับผม <laughs> เป็นอะไรเอ่ย ว้าวมีร้านอาหารบ่ทางนานนะ พุทธครับพี่น้องฟังพุทธนะครับผม ฟังนั้นเป็นอย่างนองบกบ่ นองบกบ่ โอ้นองบกเนาะ อำเภอนองบกเนาะ เมืองนองบก บรรยากาศดีขนาดเลย พี่น้อง มีเรือท่องเที่ยวนำ เรือหาป่าก็มี สองข้างน้ำโขงเลยวิวดีครับผม ใครอยากมาเที่ยวไปนมัสการพระธาตุพนมแล้วเขาก็เลยมาเที่ยวครับ นี่ครับมันเป็นเส้นประตูโขงข้างหน้านี่เลยนี่ บรรยากาศดีมากเลย ตรงมาแล้วก็เลยมาเที่ยว เส้นริมฝั่งโขง ไปสุดหูสุดตาไปทั้งพุ่นบ้านน้ำกำครับผม ข้ามไปพุ่นกระแม่นบ้าน เป็นเมืองเขาบอกว่าเมืองหนองบกครับ แขวงคำม่วน ครับผมพี่น้องฝั่งลาวทั้งพุ่นครับผมเพื่อนก็ยังมาบ่ได้ครับ เพื่อนก็อยากมาซื้อของกินซื้อของ ฝากแต่ข้ามมายังบ่ได้ย้อนโควิดนี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศสองริมน้ำโขงนะครับท่าครับ บรรยากาศดีอากาศดีครับยามแลงครับผมถ้ามายามสีแรง3 โมง 4 โมงขึ้นไปครับ อากาศมันสิบ่มีแดดมันสิลมลื่นสบายหูสบายตาครับ เอาเชิญมาเที่ยวนมัสการไหว้พระธาตุพนมครับผมแล้วก็ซื้อของฝากของตอนครับ ร้านอะไรเนี่ย
ร้านดาวทองจ้ะ
ร้านดาวทองเนาะ
จ้ะ
โปรโมทร้านไปด้วย พี่เล็กครับมาเบิง พระธาตุพนมหมูยอครับผมอันเท่าไดเนี่ย
อัน50 บาทจ้ะ
อัน50 บาทเนาะซื้อหลายก็ลดบ่
จ้า อันนี้คือตอนนี้ลดไม่ได้แถมไม่ได้หมูราคาเราทำเหมือนเดิมไม่
ราคานี่ก็ถูกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม แจกพี่ยัง โอเคครับขอบคุณมาก หมูยอดาวทอง โอ้ออกมา2 7เนาะ ตอนนี้กลับแล้วนะครับเพื่อน ร้านซัมเป้เหรอ ร้านซัมเป้เหรอ โอ้แม่ค้าสวยมากเลย
กบดูงามงาม
<laughs> กรอบรูปกับอย่างก็มีหมดทุกอย่างเนาะเจ้าท่ายอะไรบ้างเนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายเอาแล้ว
ฮะ
ถ่ายเอาของพี่เอาแล้ว YouTube เหรอคะ
ครับผม ร้านนี้นะครับ <laughs> ร้านข้างหน้าเนี่ย ซัมเป้กรอบรูป ร้านเย็บผ้าเหรอ
อ๋อ ร้านขาย
ฮะ
ของจุกจิกค่ะ
อ๋อของจุกจิกเห็นเย็บผ้าอยู่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับอ้าวมาช่วยด้วยช่วยกันเนาะ พี่น้องชาวไทย อันนี้จะเป็นยักษ์นะครับสองฝั่งเฝ้าประตูโขงนะครับ ตามประวัติที่เล่ามานะครับ นะครับฝั่งโน้นก็มีนะครับ ยักษ์สองตนเฝ้านะครับ อ้าว